นี่นะโอ้มีหน้านะ
ฆ่าตายเลยนะ
เนี่ยสละทิ้งไปเลยร่างกายนะ ไม่เสียดายนะ นี่แหละเขาเรียกว่า ยอมสละ มอบการถวายชีวิตนี้ไปเลย ถ้าไม่รู้ทำก็ให้มันตายไปเลย ไม่หมดกิเลสไม่สิ้นกิเลสให้มันตายไปเลย ผลสุดท้ายกิเลสมันตายนะ
เราไม่ตาย
เราไม่ตายนะ
<laughs> กิเลสมันตาย
นะกิเลสมันตายดิท่านเรียกกิเลสตายไปจากหัวใจนะเห็นไหม นั่นกิเลสมันตายไปจากหัวใจ ก็เลยทำมาครอบครองใจเองก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา นี่มันนะ นี่เคยเขาเรียกว่าบุญบารมีเคยสะสมมา มันต้องสู้กิเลสได้เห็นไหมล่ะไม่อย่างนั้นสู้มันไม่ได้กิเลสมันมีอำนาจมาก คำว่าอำนาจกิเลสโอ้โหถ้าไม่ นอกอย่างอื่นไม่ได้หรอกทำอย่างเดียว เป็นคู่ต่อกรกับกิเลสธรรมของพระเจ้าตรัสรู้มาเนี่ยท่านเลยบอกว่าที่นี่เมื่อฝึกมากๆที่สติ มากมาที่นี่ปัญญาเกิดนี่ท่านเรียกปัญญาล้วนๆนะที่นี่ อันนี้ปัญญาสังหารกิเลส บุญเป็นเครื่องมือให้ส่งนำพาให้เราถึงแต่ปัญญาตัวสังหารกิเลส นั่นพระเจ้าถึงให้เรานิยมทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาเพื่อเป็นเครื่องป้องกันจิตใจเรา เป็นที่พึ่งให้ใจเรา นี่คำว่าบุญนี่นะศีลนี่นะ เป็นเครื่องป้องกันให้จิตใจเราไม่ล่วงละเมิด แต่ปัญญาตัวเป็นตัวสังหารกิเลส รอบรู้ทุกอย่างถ้ามาปัญญารอบรู้นั่น มันถึงสังหารกิเลสลง นะหลวงพ่อเลยบอกพวกเราเนี่ยนอนกอดกองขี้กันเห็นไหมล่ะนะ ยังว่าดีขี้ดีอยู่นะเอามันก็ดีเนาะ แต่บางคนไม่รู้ว่ามันดีหรือขี้เนาะ <laughs> แต่ผู้ที่รู้แล้วก็ขี้มันเหม็นจะไปทำไมนั่นนะ ก็โยนไปทิ้งนะอย่าไปเข้าใกล้มันนะ แค่นั้นแหละ เป็นไง ตั้งแต่เรามาถึงเนี่ยเพลงก็มีแต่บอกรักรักกัน
ทุกเพลงครับ
เพลงไหนก็บอกรักกัน มันไม่เบื่อหรือไงมันบอกรักกันอยู่มันบอกแต่รักกันนะรักกันอยู่เนี่ยนะ มันจะรักกันไปถึงไหนถึงว่าอย่างนี้นะ เดี๋ยวนะ นี่เขาเรียกปัญญาทางโลกเนาะผมไม่รู้เนาะเราไม่ว่าเขาหรอกเพราะเขาไม่รู้ไม่เห็นนะให้เขาสนุกสนาน แต่จนหลวงพ่อไปหมดแรงหมดไฟอยู่ที่ออบหลวง โอ้โหรู้สึกช่วงนั้นโอ้โห
หนาวด้วยนะครับมันก็เลย
มันหนาวที่ปีกายมันทั้งหนาวทั้งหมดไฟ หมดแรงโอ้นี่ถึงได้คุยกับโยมทูตให้ฟังไง พญา พญามัจจุราชมันจะมามันบอกว่ามันจะมาเอาร่างกายกลับคืนไปมันนะ เราบอกอ้าวจะมายังไงเนี่ย สมควรถึงเวลาท่านจะไปหรือยังมันถาม พญามัจจุราช ไม่ใช่ยมทูตนะ
ครับ
ไม่ใช่ยมทูตพญามัจจุราชนะ
พยายาม
เขาเรียกพญามัจจุราชมันถามว่าท่านพอไปหรือยัง จะให้ไปไหนล่ะ มันจะได้เวลาท่านแล้วเนี่ยหมดแรงแล้วไม่ใช่เหรอมันว่านะ มันว่า
รู้เลยสภาพร่างกาย
เลยต่อสู้มันนะกูหมดยังไงแรงกูยังมีลมหายใจอยู่กูบอกอย่างนี้นะ ก็เลยบอกได้สมควรแล้วมันบอกก็เลยถามว่า ไอ้พญามัจจุราช ถ้าว่ามึงดีกว่าพระเจ้า หรือว่าพระพุทธเจ้าดีกว่ามึง มันบอกพระเจ้าที่ดีกว่าทำดีกว่าเลิศกว่าในโลก แล้วมึงจะเอากูไปทำไมนี่กูกำลังแสดงธรรมเนี่ยนะ ถ้ามึงว่าธรรมของมึงดีกิเลสมึงดีกว่าพระเจ้าก็มึงเอาไปเลยกูไม่ว่าหรอกแต่ถ้ามึงคิดว่าธรรมของพระเจ้าดีกว่ามึงก็ถอยไปก่อนเถอะบอก มันถอยไป มันถอยทางให้เรานั่น เห็นไหมล่ะ นั่นแหละ เริ่มได้แรงกลับคืนมาเขาแล้วเขาต้มไปหยอดให้ นี่หยอดเขาต้มให้ ก็รู้ว่าอาหารเราเกิดมาครั้งแรกบิดาเอาให้เรากินอะไร แรกๆเราเกิดมาบิดาเนี่ยป้อนอะไรเราจนจำใจความได้ ไม่ใช่นะ ต้มน้ำปลาร้าแล้วก็ต้มผัก คือทำไมมันคิดอยู่น้ำปลาร้านะอันนี้อาหารหลักๆของสังขารรับแรกๆเลยก่อน
อืม
พอดีก็อ้าวต้มน้ำปลาร้านะแล้วก็ต้มผักมานะ แล้วก็หุงข้าวร้อนๆมาเลยก่อน นะใส่เข้าไปหมดจานหนึ่งเลย มีพลังขึ้นมาเลยนะ ถ้างั้นตายตั้งอยู่นั่นออบหลวงเนี่ยปีที่แล้วแหละ นะพญามัจจุราชมันถอย
ปีที่แล้วเลยนะครับ
พญามัจจุราชมันถอยไปนั่น แต่ยมทูตแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ยุ่งกับเราตั้งแต่วันจิตขาดนั่นแหละ
อืม
สังขารของท่านท่านจัดการเอาเองเขาบอกงี้นะ นั่นเห็นไหมเนี่ย ถึงบอกว่าพระอรหันต์นี่ท่านจะทำลายธาตุขันธ์เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าหากไม่ยังไม่สงสารเพื่อนมนุษย์อยู่ เห็นไหม แต่ถ้าสังขารมาทนไม่ไหวก็ทำลายมาซะ อันนี้ก็เราบอกว่าเรายังพอไปได้นะอายุแค่60กว่าเองบอกอย่างนะ ยังแข็งแรงอยู่นี่เห็นไหมบอก
อืม
นะ นั่นแหละพญามัจจุราชไม่ต่อคำว่าพญามัจจุราชไม่ใช่ยมทูตนะ
อ่าคนละ
คนละเรื่องกันนะ
คนละเรื่องกันครับ
พญามารป่ะหลวงพ่อ
มันกับมันหัวใจเรานั่นแหละ
อ๋อ
ตั้งแต่วันนั้นมานี่พญามัจจุราชยังไม่เข้ามาใกล้เลยเรามึงถอยไปก่อนนะ มึงถอยไปก่อน กูยังไม่พร้อมกูพร้อมกูจะทำลายกูเองก็บอกว่านะ นี่นะ ก็เลยพยายามรักษาอยู่นี่แหละ ถ้ามันหนักไปเราก็จะพักผ่อนให้มันร่างกายไม่ฝืนมัน นะ ถ้ามันพอสู้ได้ก็สู้ไป ถ้าสู้ไม่ไหวก็จะพักผ่อนให้มันร่างกายไม่ฝืนมัน นี่เขาละสังขารเราไม่ฝืนมัน นะเรารักษาธาตุขันธ์ของเราเอง นั่นเรารู้ดีธาตุขันธ์ของเราเรารู้ดีเห็นไหมล่ะ นั่นแหละวันนั้นก็ต้มผักมาให้ ไอ้ที่นี่โยมก็อุ้ยหลวงพ่อกินผักกับน้ำปลาร้าอุ้ยหอมอุ้ยอยากจะกินด้วยวัน <laughs> หิวตามหลวงพ่อเกลียวเลยทีนี้ <laughs> ทำเหมือนหลวงพ่อนะว่าบางคน <laughs> นี่อาหารดั้งเดิมตั้งแต่เป็นเด็ก แม่ให้กินอะไร นั่น จะเอาผัดหมู ผัดทอดมันจะอ้วกนั่นเลยมันรู้เลย นี่มันรู้ธาตุขันธ์มันจะรับอะไรได้นี่มันรู้เองนะ
อืม
นี่คนไข้รู้ดี มันจะรับอะไรได้มันรู้ดีนั่นแหละธาตุขันธ์นี่เขาเรียกเราจะเป็นเจ้าของร่างกายธาตุขันธ์มันรู้ดี มันกินอะไรได้มันก็รู้ดีกินอะไรมันได้มันก็รู้ดีมันนั่นอย่าไปฝืนตนเอง นี่เขาเราเรียนรู้ธาตุขันธ์นะ เรียนรู้ธาตุขันธ์ตนเอง เห็นไหม นั่นแหละ หลวงพ่อถึงไม่ฝืนมัน ถ้ามันง่วงเต็มที่หลวงพ่อก็หลับให้มันเลย ถ้ามันร่างกายอ่อนเพลียเต็มที่ก็หลับให้มัน ไม่ฝืนมัน นั่นเห็นไหมนะเมื่อเช้าหลับไปประมาณ10 นาทีนะ
ไม่พอเลยครับ
เข้าไปในห้องนะไปมันอ่อนล้าลงเอ็นกายชนิดก่อนมั้งพอเปิดแอร์ให้เย็นจนหนาวนะแล้วปิดแอร์พอปิดแอร์ผมจัวพอดีกันหลับไปซะ พอได้ยินเสียงโยมคุยกันเสียงคุยกันข้างนอกเอ็ดตะโลตึงตังคุยธรรมะกันนั่นแหละแข่งกันคุยอยู่นั่นเอาคุยกันไปบอกเลยนะ คนไหนคนนั้นก็คุยคนนี้ก็คุยเราจะนอนฟังคุยไปท่าน ฟังไปมันก็เลยหลับไปนะ หลับ10 นาทีแหละ ชาร์จไฟแล้วบอกชาร์จไฟพอแล้วอ้าวพอแล้วแล้วตื่นมาอ้าวยังก็ไปก็บอกออกมาไปได้แล้ว นั่นชาร์จไฟหลวงพ่อไม่ชาร์จเหมือนพวกท่านหรอกนะ
<laughs> แบตมันอ่อน
หลวงพ่อชาร์จแค่นั้นแหละมันชาร์จมากมายหรอก อยู่กุฏิมันอยู่วัดเหมือนกัน มากสุด1 ชั่วโมง ถ้ามันเพลียเต็มทีนะอยู่วัดนะ1 ชั่วโมงนอกนั้นก็ทำธุรกิจตนเอง นั่นไม่ได้ นั่งภาวนามั่ง เช็ดถูนู่นเช็ดถูนี่มั่ง แค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นแหละอยู่อย่างมากนะ ส่วนมากก็มี30 นาที20 นาที ถ้ามากสุด1 ชั่วโมงกลางวันนี่อยู่วัด
แล้วสังขารพักผ่อนพอเลยครับ
มันก็แล้วมันฝึกมาอย่างนั้นเนี่ย เพราะมันฝึกมาอย่างนั้น มันก็เลยติดอยู่อย่างนั้น นั่นแหละหลวงพ่อถึงไม่ทำอะไรตรงรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไว ไม่อึดอัดเฉยชานะ นั่นแหละถ้าฝึกแค่นอนแค่นั้นก็ฝึกแค่นั้นนะ ไม่เกินนั้น ถ้าออกมาอย่างนี้ถ้าจะฝึก ถ้านอนเนี่ย กำหนดเวลาไว้เลยนะ ปึ้งเลย รู้เลยนะบอกตีสามมันก็ตื่นตีสามเห็นไหม ก็เหมือนที่มันนอนเนี่ยที่บ้านโยมสาวิตเนี่ย ตีสามปึ้งเลย รู้เลยนะ จะให้มันหลับอีกก็มันหลับก็ภาวนาไปจะตีสี่ถึงจะ สวดมนต์พอดีมันร้อนก็เลยอาบน้ำดีกว่าแล้วมั้งแปรงฟันมันร้อนอาบน้ำดีกว่านะ พอดีไอ้นาฬิกาหลวงตาเนี่ยแรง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  โอ้ดังดีเหมือนกันนาฬิกาลุงตลาดนะ แรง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  นี่แหละเขาเรียกว่าเรามาฝึกใจเราอบรมใจเรา ฝึกจิตใจเรานั่นนี่นะเขาเรียกมา อบรมบ่มนิสัยเราที่เป็นคนนิสัยกระด้างกระเดืองเป็นคนนิสัยโหดร้าย นิสัยที่ไม่ดีชอบนินทาคนอิจฉาคน ให้ร้ายคนอื่นเขานี่เขาเรียกมาฝึกใจเรานะ ในหมู่คณะก็ดูคนคนไหนมีกิเลสน้อยกิเลสคนไหนมีอิจฉาน้อยอิจฉามากคนไหนเห็นแก่ตัวก็รู้นี่เหมือนแม่ครัวมาทำอาหารด้วยกันบ้าง สามัคคีกันไหม หลวงพ่อมองดูนะ ไหนไม่สามัคคีคนนี้เอารัดเปรียบคนหลวงพ่อดูนะไม่ใช่ไม่ดูนะ คนประเภทนี้จะสอนยากคนนี้ประเภทสอนง่ายรู้หมดนั่นแหละแต่ไม่พูด ก็เลยมานำมาสอนเรา